ถ้าคุณเป็นปูตินนะครับคุณบีบลูกคิดเลยเกมนี้เขากำลังอะไร
อืม
อำนาจต่อรองอยู่กับเขาถามเลยครับว่าการทำแบบนี้นะครับและถ้าตกลงกันไม่ได้ใครได้เปรียบถ้าในกรณีด้านอเมริกาไม่ช่วยถ้าเกิดไม่ช่วยปั๊บเนี่ยเหลือแต่ยุโรปมาช่วยเพราะพลังอำนาจในการต่อรองอยู่กับรัสเซียถ้าเราเป็นปูตินเรื่องอะไรจะตกลงซื้อเวลาไปเรื่อยๆแต่ละเวลาเนี่ยเท่ากับขยายอำนาจทางด้านยุโรปกำลังอยู่ในสถานตายแล้วทรัมป์กำลังขายยูเครนหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นการขายยูเครนเนี่ยนั่นหมายความว่ายุโรปเองนะครับและไม่ใช่ยุโรปแม้กระทั่งญี่ปุ่นกับอะไรต่างๆก็กำลังเสียวไส้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศต่างๆเหล่านี้กำลังเตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมงบประมาณ
อืม
ขยายพลังอำนาจทางทหารร่วมมือทางด้านของอาวุธร่วมกับอังกฤษด้วยแต่ว่าพวกนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดนะเป็นการป้องปรามได้ชั่วคราวนะครับแต่ว่าจะสร้างพลังอำนาจในการต่อสู้ต้องใช้เวลาประเทศเหล่านี้คือประเทศไหนฟินแลนด์
อืม
สวีเดนลัตเวียลิทัวเนียโปแลนด์ก็เป็นกลุ่มประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียและเป็นกลุ่มประเทศที่เคยถูกรัสเซียยึดไปนะครับยึดไปส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเป็นลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียหรือเข้าไปครอบคลุมสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเพราะรัสเซียบวกกับทางด้านของเยอรมันยึดทางโปแลนด์ไงเพราะประเทศเหล่านี้ก็เป็นการเตรียมพร้อม
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องข้อตกลงไม่ต้องพูดถึง ถ้าคุณเป็นปูตินนะครับคุณบีบลูกคิดเลยเกมนี้เขากำลังอะไร
อืม
อำนาจต่อรองอยู่กับเขาเพราะอะไรครับข้อแรกเลยทรัมป์อยากจะจบเร็ว
อืม
นะครับพอจบเร็วทรัมป์ก็เป็นการพูดทำนองและสองทรัมป์เองนะครับก็ไม่ต้องการที่จะเรียกว่าอะไรฮะมีความกดดันกันอะไรเท่าไหร่มีการพูดเล่นๆเฮ้ยผมจะนั่นขึ้นมาเพราะสิ่งที่เขาทำคืออะไรบอกว่าจะเจรจาแต่เจรจานั้นต้องใช้เวลาแต่เขาไม่ได้บอกใช้เวลาต้องเจรจาถาวรเพราะเจรจาถาวรเขาต้องการอะไรบ้างเราลองพูดดูสิ่งที่ทางด้านรัสเซียต้องการหนึ่งขอให้วางอาวุธ
ค่ะ อืม
นะครับสองอาวุธ สองไอ้ที่ผมได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเขตห้าเขตมีอะไรบ้างครับนะฮะ ทางด้านหนึ่งก็คือข้าวประสูตรที่ได้ไปแล้วสองศูนย์หนึ่งสี่ สอง
ค่ะ
ลูฮันกับดอนเนตที่เราเรียกดอนบัสเป็นสามซาบูริเจียสี่กับอีกอันหนึ่งคืออะไรครับเกซอนห้าต้องตกเป็นของเขา นะครับ นะสามก็คืออะไรครับทางด้านของ ทางด้านของยูเครนต้องอะไรไม่มีกำลังรบ สี่ยูเครนต้องเป็นการชาตินี้ต้องไม่มีโอกาสเข้านาโต้ นะครับและห้านะครับมีการพูดกำนันทองว่าเฮ้ยในกรณีนี้นะครับถ้าจะมาดูเรื่องของสันติภาพจะต้องไม่ให้ใครที่ในนาโต้เข้ามา อันนี้คือพูดไว้ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นจีนต่างๆ ถามเลยครับว่าการทำแบบนี้นะครับ และถ้าตกลงกันไม่ได้ ใครได้เปรียบ ทางด้านรัสเซียได้เปรียบเพราะว่าทุกๆเวลาหนึ่งนาทีพลังอำนาจเขาเหนือนะครับเหนือเขาผมสามารถบุกโจมตีได้ และยิ่งถ้าหากว่าทรัมป์บอกว่าเฮ้ยผมมาช่วยคุณแล้วพอช่วยไม่ได้เป็นเรื่องของคุณแล้วนะครับขอเรื่องของคุณตายเลยสิถ้าในกรณีด้านอเมริกาไม่ช่วย ถ้าเกิดไม่ช่วยปั๊บเนี่ยเหลือแต่ยุโรปมาช่วย เพราะพลังอำนาจในการต่อรองอยู่กับรัสเซีย ถ้าเราเป็นปูตินเรื่องอะไรจะตกลง ซื้อเวลาไปเรื่อยๆ แต่ละเวลาเนี่ยเท่ากับขยายอำนาจ แต่เพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดโอเคตกลง แต่ตกลงบนเงื่อนไขที่มันมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่ทรัมป์ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางด้านยุโรปกำลังอยู่ในสถานตายแล้วทรัมป์กำลังขายยูเครนหรือเปล่าวะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นการขายยูเครนเนี่ยนั่นหมายความว่ายุโรปเองนะครับและไม่ใช่ยุโรปแม้กระทั่งญี่ปุ่นกับอะไรต่างๆก็กำลังเสียวไส้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดขายยูเครนในลักษณะนี้ก็คือปล่อยให้ยุโรปนะครับต้องเผชิญหน้ากับทางด้านรัสเซียในการช่วย ซึ่งในการช่วยยูเครนเนี่ยมันช่วยไม่ได้ นั่นหมายความว่าภัยคุกคามในอนาคตของของยุโรปจะไม่ใช่ยูเครนแล้วก็ที่ไม่ใช่ยูเครนจะขยายมาสู่ประเทศต่างๆเหล่านี้เองเพราะประเทศเหล่านี้ถึงเตรียมตัวพร้อมแล้วในการที่จะติดอาวุธ แต่พวกนี้มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นต้องพาพึ่งพา เพราะตอนนี้คงก็จะยังมองอยู่ตกลงทรัมป์คุณจะถอนหรือเปล่าที่เขากลัว เพราะตอนนี้รูเบียนะครับตัวรัฐมนตรีต่างประเทศที่ออกมาสัมภาษณ์พูดในทำนองนะว่าเฮ้ยใช้เวลานิดนึงแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะถอน อันนี้ที่ถ้าหากว่าทรัมป์เหมือนกับมีความรู้สึกเฮ้ยไม่มีภัยคุกคามกับอเมริกาเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนั่นแหละครับจะสร้างปัญหา เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราเป็นปูตินทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อเราทำถอนตัวยิ่งดีใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณี เรื่องของการเจรจาไม่ต้องนะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าคุณจะทำตามเงื่อนไขผม ถ้าทำตามเงื่อนไขผมก็เท่ากับว่ายูเครนนะครับกับสหภาพยอมรับความพ่ายแพ้ ถ้าหากคุณไม่ยอมรับตรงนี้สถานการณ์เรื่อยๆทุกๆหนึ่งวันมันหมายความว่าผมมีความได้เปรียบในเชิงเรื่องของการ เพราะฉันบอกได้ไอ้สิ่งที่เราฟังอยู่ยังไม่จบหรอกครับนาว นะครับกำลังอำนาจตอนนี้ที่กำลังตื่นเต้นอยู่
อืม แต่ก็ไม่แรงขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ตื่นเต้นอยู่ก็คือว่า
ไม่จบ
ตื่นเต้นอยู่ก็คือให้เรื่องนี้นะครับผมจะไม่ยุ่งแล้วก็อะไรครับให้โป๊ปมาดูเรื่องต่างอันนี้เป็นสิ่งที่นี่ที่พูดง่ายพูดง่ายคือปัดสิ่งที่ต้องมาดูต่อตกลงนะอเมริกาจะไม่ยุ่งจริงไหมและปล่อยให้ทางด้านยุโรป
อ๋อ
กับช่วยเหลือทางด้านยูเครนโดดเดี่ยวอย่างนั้นเหรอซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะนั่นหมายความอเมริกากำลังเดินนโยบายที่สำคัญอันหนึ่งนั่นหมายความว่าจะทำให้นาโต้มีโอกาสที่จะเรียกว่าเกิดความแตกแยกและไม่ต้องทำอะไรภยันตรายต่อนาโต้ง่ายนิดเดียวอิสราเอลทางด้านของ ทางด้านรัสเซียไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เฉยๆขู่ขู่นิดหน่อยบางประเทศในนาโต้จะทำเหมือนกับทางตะวันอะไรครับทางด้านของสโลวาเกียกับทางด้านของอะไรครับทางด้านของวิกตอร์ออร์บันฮังการีคือใกล้ชิดนั่นหมายความว่าแตกแยกกับนาโต้ได้เลยแต่ส่วนที่ร้ายกว่านั้นนะครับก็คืออะไรครับอาจจะทำให้ที่สำคัญญี่ปุ่นกับทางด้านเกาหลีใต้ซึ่งก็มีภัยคุกคามจากด้านหนึ่งของเกาหลีเหนือซึ่งมีพลังมนูแล้วก็จีนสองประเทศนี้จะมีความรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาเลยเพราะว่าความมั่นคงตัวนี้จะไม่ได้รับประกันเพราะว่านาโต้มีหลักประกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้อห้าเพราะฉะนั้นใครจะเชื่อทรัมป์ว่าคุณยอมเขาอย่างเงี้ยคุณจะมีหลักประกันช่วยป้องกันยุโรปเหรอภายใต้นาโต้มาตราห้าเพราะมาตราห้าทำไม่ออกแต่ความศักดิ์สิทธิ์ที่ยุโรปนะจะไม่เชื่อตอนนี้สูงขึ้นและยิ่งถ้าปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยเป็นไปลักษณะคล้ายๆขายยูเครนนะในกรณีเรื่องของความไม่เชื่อจะสูงขึ้นยุโรปก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างกลุ่มหนึ่งจะสร้างพลังอำนาจตัวเองเดี๋ยวนี้เริ่มมีการพูดให้เยอรมันยังยอมรับเลยขยายอิทธิพลของปรมาณูของของฝรั่งเศสมาทางด้านนี้เพื่อที่จะ
อืม
ป้องกันภัยแต่พวกนี้ต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่จะปฏิเสธไม่ได้ญี่ปุ่นกับทางด้านของเกาหลีใต้พึ่งพา เรื่องของอะไรครับพลังอำนาจของอเมริกาเพราะว่าทางด้านเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์แต่ถ้าเกิดเขามีความมั่นใจสองประเทศนี้อาจจะเป็นครั้งแรกอาจจะมีต้องการมีอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองหรือไม่ก็คือ พลังแห่งอำนาจเปลี่ยนแปลงและถ้าหากว่าอเมริกานะครับแสดงถึงความรู้สึกว่าอาจจะไม่พร้อมที่จะปกป้องมาตราห้าในอนาคตแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะจีนในอนาคตอาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็เป็นโอกาสที่จะได้เกาหลีอาโทษนะไต้หวันอันนี้ก็คือ สิ่งที่ต้องจับตามองเรื่องที่เจรจาเรื่องของตัวอิสราเอลจะเรื่องของยูเครนจะจบยังไงแต่สิ่งที่ทางด้านยุโรปกลัวก็คือจบในลักษณะที่มีการทิ้งทางด้านของทางด้านนี้ซึ่งอันนี้จะทำให้เกิด ลูกโซ่นะครับไปสู่เขาเรียกว่าอะไรภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคในโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงขณะนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไปกระทบไม่กันจังด้านของยุโรปท่านเองไปสู่ทางด้าน อินโดแปซิฟิกทางด้านของอะไรครับทางด้านของ บริเวณจีนขอโทษนะครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นรวมทั้งฟิลิปปินส์ด้วยสิ่งต่างเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจับตามองว่าจะจบยังไงแต่เงาครับไม่ใช่หนึ่งวันครับยังไปอีกไกลครับเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าทรัมป์ทิ้งยุโรปเองก็จะยังไงก็ตามต้องให้ความช่วยเหลือกับทางด้านของนั้นแต่จะช่วยเหลือป้องกันได้นานขนาดไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องแต่เรื่องยุโรปตอนนี้กำลังเตรียมเล่นงานเรื่องของ sanction เพิ่มขึ้นเป็น sanction ฉบับที่สิบ สิบเจ็ดแล้วนะครับนะครับจะมีทรัมป์หรือไม่มีทรัมป์เขาก็เตรียมตัวนี้อยู่พูดง่ายๆยังไม่จบครับ นะครับรัสเซียถือโอกาสที่ยังไม่จบเนี่ยทุกๆหนึ่งวันเนี่ยเขามีพลังอำนาจที่สูงขึ้นสามารถขยายจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ
อืมโอ้โหอาจารย์นั่นงี้ยุโรปนี่จะรับมือไหวไหมคะเนี่ยถ้าอเมริกาเกิดปล่อยมือขึ้นมา
อาจารย์ได้บอกยุโรปสหภาพยุโรปนะครับที่อาจบอกสหภาพยุโรปเพราะว่าอะไรครับ สหภาพยุโรปมียี่สิบเจ็ดประเทศยี่สิบสามประเทศอยู่ในนาโต้ อีกสี่ประเทศอยู่ในยุโรปนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในนาโต้มีออสเตรียไอร์แลนด์มอลตาไซปรัสมีประเทศยุโรปที่ไม่ที่อยู่ในนาโต้แต่ไม่ได้อยู่สหภาพยุโรปเช่นอะไรนอร์เวย์นะครับมอลตาเพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปทุกประเทศจะอยู่หรือไม่อยู่นะจะต้องหนาวหนาวร้อนร้อนเลยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศต่างๆเหล่านี้กำลังเตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมงบประมาณ
อืม อืม
ขยายพลังอำนาจทางทหารร่วมมือทางด้านของอาวุธร่วมกับอังกฤษด้วยแต่ว่าพวกนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดนะเป็นการป้องปรามได้ชั่วคราวนะครับแต่ว่าจะสร้างพลังอำนาจในการต่อสู้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดนะอีกไม่ต่ำกว่าเกือบสิบปีครับเรานะครับแล้วก็เรื่องงบประมาณต่างๆมีการเพิ่มแต่ว่าใช้ได้ขนาดไหนแต่ในขณะที่เกิดที่ตรงนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพลังอำนาจที่ครอบครัวก็คือการขยายอิทธิพลของรัสเซียที่จะมีต่อเรื่องของอะไรครับต่อกลุ่มประเทศสมาชิกนาโต้ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยุโรปกำลังอยู่ในเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความอยู่รอดภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม ค่ะ
existential threat เป็นพยันตรายที่เป็นความอยู่รอดของยุโรปซึ่งยังไม่เคยเกิดมาก่อนเลยตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ
โอ้ อาจารย์ค่ะ แล้วตอนนี้เราเห็นมีบางประเทศในยุโรปเนี่ย เริ่มมีคู่มือการรับมือกับถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมา
ใช่ ใช่
เขาก็เริ่มมีแล้วนะคะ แล้วก็เราเห็น เอ่อ คนดัง ๆ นี่คือสิ่งที่กลัวที่สุดเนี่ย ไม่ได้กลัวว่าจะอดอยาก อะ อย่างว่า แต่ว่าเขาก็มีกินอะนะคะอาจารย์ แต่เขากลัวเรื่องของตุนไอ้เนี่ย ตุนพวกอาหารพิเศษ ๆ เอาไว้ สำหรับ รับเรื่องสงคราม
ใช่ครับ
ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็มีข่าวเนี้ยเกิดขึ้นมา แสดงว่าพวกเขากลัวกันใช่ไหมอาจารย์ในยุโรปเนี่ยชาติตะวันตกเนี่ยกลัว
ครับขอเรียน ครับ ครับ ผมขอ ผมขอเรียน
มาก
ประเทศเหล่านี้คือประเทศไหนฟินแลนด์
อืม
สวีเดนลัตเวียลิทัวเนียโปแลนด์ก็เป็นกลุ่มประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียและเป็นกลุ่มประเทศที่เคยถูกรัสเซียยึดไปนะครับที่ไปส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเป็นลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียหรือเข้าไปครอบคลุมสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเพราะรัสเซียบวกกับทางด้านของเยอรมันยึดต่างโปแลนด์ไงเพราะประเทศเหล่านี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมแต่เขาไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามแต่เตรียมพร้อมภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซียนะครับแต่โอกาสจะเกิดภัยสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยผมบอกได้ยังไม่ต้องพูดถึงยังไม่เกิดแล้วครับเพราะอะไรครับปูตินเองนะครับเขาก็ไม่ต้องการเพราะว่าเขาอยู่อย่างเนี้ยเขาน่ายิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะฉะนั้นในกรณีไม่จำเป็นต้องมีสงครามอเมริกาเองกับทางด้านรัสเซียเองต่างคนต่างมีปนูมีใครและยิ่งอย่างทรัมป์เพราะสงครามโลกจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตอนที่เกิดโลกกันอยู่อันนั้นยังพูดทำนองว่าพอฟังได้เออถ้าเกิดรัสเซียหลังพิงฝาอะไรทำนองนั้นเอาจริงๆที่ผมคุยกันเขาไม่ทำแล้วครับเพราะว่าการทำแบบนั้นต้นทุนมันสูงมากยิ่งตอนนี้รัสเซียกำลังอยู่ในขณะที่ได้เปรียบเขาทำทำไมครับนะครับแกล้งเพียงแต่ขู่นิดหน่อยหลับตานิดหน่อยอะไรแค่นี้ก็พอที่จะทำให้ประเทศนาโต้ในอนาคตหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เริ่มกลัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเตรียมไว้เพราะว่าเตรียมไว้เพื่อที่จะอะไรครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เตรียมไว้ป้องกันตัวเองเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งฟินแลนด์ป้องกันตัวเองได้ดีพอสมควรนะจนกระทั่งในที่สุดไม่ตกเป็นของรัสเซียแต่รัสเซียยอมรับว่าให้เขาเป็นกลางเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆเหล่านี้เป็นการเตรียมเพื่ออะไรครับเตรียมเพื่อจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะบุกประเทศเขาเนี่ยต้นทุนมันสูงนะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ